Good morning สวัสดีเพื่อนๆเมื่อวาน <laughs> โอ้ย วิ่งตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต เมื่อวานไปบ้านสวนมาดูสิคะ ปลูกหอมก็ได้กิน ปลูกผัก กล้วย เดี๋ยวกล้วยห่ามๆ Vivi จะพาไปย่างมันหน้าหนาว กล้วยปิ้งไปทำกล้วยปิ้ง กล้วยฉาบ เพราะว่ากล้วยมีเยอะ ปลูกผักขายก็ได้เงินนะ หอม ขายหอมหอมไปทำส้มผักก็อร่อยนะคะ ดูยอดคะน้า Vivi จะผัดคะน้า จากสวนบ้านสวน มีความสุข มีความสุขเมื่อวานไปเจาะน้ำบาดาล รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณค่าเจาะก็ไม่แพง ถ้ารวมหมดเราต้องไปซื้อจะใช้โซลาร์เซลล์หรือจะใช้ไฟมันได้สองอย่าง เมื่อวานก็ไปเจาะน้ำบาดาล เวลาบ้านสวน ถ้าเราทำเกษตรนะคะ น้องชายน้องสาวเขาก็อยาก เขาก็น้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นขาดน้ำไม่ได้ ใครอยากหอมยกมือขึ้น หอมใส่อะไรก็อร่อย หอม จะกินหอมหรือจะกินผักตบเอาก็วางซ่าน ผักบ้านนี้เยอะเลย กล้วยเยอะ วันนี้จะทำกล้วยปิ้ง กล้วยฉาบก็อร่อย ดู เมื่อวานจนมืดจนค่ำเขาเจาะน้ำบาดาลแต่ก็ได้สมดังใจหมายนะคะ ได้สมดังใจหมาย ดูเสียงนก ดูตระกูลกล้วยมีมะละกอ มันมืดเมื่อวาน ป้าดเกลือเอากล้วยมาหลายเถอะ Vivi สันมีมะละกอผสมอยู่ลูกหนึ่ง จะทำ papaya สลัดป๊อกป๊อกกล้วยกล้วยเรื่องของกล้วยทำอะไรทำกินก็อร่อยทำขายก็ดี รักอาชีพ เกษตรกรรมเกษตรกร ไม่ได้แปลว่าพอเพียงนะคะ ขายได้เงิน ขายอาชีพไหนก็ดีขอให้เป็นอาชีพสุจริตนะคะแล้วแต่อาชีพที่ วันนี้ก็จะไปดูบ้านเขากำลังลงเสา บ้าน เรามาอยู่บ้าน ตอนนี้2 เดือนกว่า โอ้ย แต่ว่า ถ้าออกไปบ้านสวนบ้านทุ่งนาไม่อยากเข้าในเมือง วุ่นวายมีแต่รถแต่ลาถ้าอยู่ ข้างในเมือง เนาะ vivi เป็นคนสองบ้านค่ะมีบ้าน ทุ่งนาแล้วก็บ้านในตัวเมือง รออยู่นี่แหละช่าง ในสัญญาก็บอกว่า วันที่5 มีนาหรือจะวันที่9 มีนาก็เป็นวัน ดีอยากขึ้นบ้านใหม่ใครจะมาขึ้นบ้านใหม่ มาเลยค่ะยินดีต้อนรับ พูดเรื่องของหอม <laughs> มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าทำไมขายหอม ไม่ขายผักตบเลยสัน หอม สวยไหมหอมอันนี้ปลูกเองนะคะไม่ได้ใส่ ปลอดสารพิษทุ่งนา vivi ไม่ใส่ ผักคะน้า จะถึงจะเอาแต่ยอดๆไม่สวยแต่เราไม่ใช้สารเคมีแล้วก็ทานสบายอกสบายใจใช่ไหม ใครอยากหอม จะเอาหอมหรือจะเอาผักตบยกมือขึ้นเพื่อนๆมีความสุข นะคะอย่าไปทำคอนเทนต์ที่ ฟาดฟันกันเลยบาปกรรม ขอร้อง ใครไม่สำนึกก็แล้วแต่